สวัสดีครับผมเออริยพลพบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความเฮงและความซวยของคนแต่ละคนครับเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าบางคนทำไมเขาโชคดีจังบางคนทำไมเขาโชคร้ายจังนะแล้วความโชคดีนั้นเนี่ยเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้หรือเปล่าความโชคร้ายนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสามเอ่อเราสามารถที่จะทราบก่อนโดยที่จะได้ป้องกันเอาไว้ไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ไหมวันนี้มีความลับนั้นจะมาบอกครับ สิ่งที่เป็นปัจจัยนะครับในการบอกถึงความโชคดีหรือความโชคร้ายของพวกเราแต่ละคนนะครับเรียกว่าดาวโคจรนั่นเองครับหลายๆคนที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรกนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้โหลด LINE อันนี้ไว้ครับที่ชื่อว่า แอท galaxy consult ครับเมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับจะสแกนด้วย คิว อาร์ code หรือว่าเพิ่มเพื่อนโดยใส่ แอท Galaxy Consult ก็ได้นะครับสามารถที่จะกดไปที่เมนูครับดูบาร์โค้ดชีวิตครับเพื่อที่จะกดดูรายละเอียดบาร์โค้ดชีวิตของเราครับซึ่งเปรียบเสมือน ดี เอ็น เอ ประจำตัวเราเลยครับไม่มีใครเหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้รู้ทั้งราศีลัคนาราศีและเลขประจำตัวของเราด้วยครับอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ Galaxy Consult พัฒนาขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็จะมาดูกันครับว่าในบาร์โค้ดชีวิตเราเนี่ยมีดาวโคจร อะไรบ้างนะครับดาวโคจรเนี่ยนะครับก็หมายถึงตำแหน่งของดวงดาวที่อยู่ในวงนอกสุดนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนครับว่า ดาวแต่ละดวงในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยมีระยะเวลาในการโคจรเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับผมก็จะไล่ลำดับไปเลยตั้งแต่ดาวดวงแรกนะครับที่เป็นหมายเลขศูนย์นะครับหรือว่าดาวยูเรนัสนะครับดาวยูเรนัสหมายเลขศูนย์เนี่ยมีระยะเวลาในการโคจรเนี่ยแต่ละพื้นที่นะเรียกว่ามันขยับแต่ละช่องไปสู่ช่องไหนๆนะฮะถ้าเพื่อนๆโหลดมาแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับในวงกลมบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยมันจะมีช่องทั้งหมดสิบสองช่องนะครับเหมือนนาฬิกาเลยนะ ดาวยูเรนัสเนี่ยใช้เวลาในการโคจรแต่ละช่องเนี่ยหรืออยู่ในแต่ละช่องเนี่ยใช้เวลานานเจ็ดปีครับเคยได้ยินไหมครับชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนอาถรรพ์เลขเจ็ดคบกันเจ็ดปีเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันมาจาก พื้นฐานความรู้นะหรือการเปรียบเทียบกระทบกระเทียบนะจากดาวยูเรนัสนี่แหละครับดาวมฤตยูหรือยูเรนัสเนี่ยนะครับเจ็ดปีนั่นเองนะผมเชื่อว่าคนสมัยโบราณเนี่ยน่าจะมีความรู้พวกนี้นะเขาคงแบบมีการถ่ายทอดหรือสืบต่อนะครับแต่ว่าพอเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่สนใจจริงๆนะถึงจะไปเรียนรู้นะบางคนก็บอกว่าเรียนแล้วมันยากเรียนแล้วมันใช้ภาษาฟังแล้วสับสนนะครับก็ผมจะพูดเป็นภาษาง่ายๆฟังกันแบบเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับนะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง คือดาวอาทิตย์เนี่ยใช้เวลาในการเคลื่อนที่แต่ละช่องราศีนะครับหรืออยู่ในแต่ละช่องราศีนะนานสามสิบวันครับ ดาวดวงต่อไปคือดวงจันทร์นะที่ใกล้กับโลกที่สุดนะครับใช้เวลาหกสิบชั่วโมงครับเป็นดาวที่เดินเร็วที่สุดแล้วครับ ดาวดวงต่อไปครับคือดาวอังคารหมายเลขสามนะครับใช้เวลาสี่สิบห้าวันครับดาวดวงต่อไปคือดาวพุธหมายเลขสี่ครับใช้เวลาสามสิบวันดาวดวงต่อไปคือดาวพฤหัส หมายเลขห้าใช้เวลาหนึ่งปีครับดาวดวงต่อไปคือดาวศุกร์ครับหมายเลขหกใช้เวลาสามสิบวัน ต่อไปคือดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดครับใช้เวลาสองปีหกเดือนครับขออนุญาตหยุดเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า กำลังจะบอกพวกเราทุกคนครับว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดวงนี้นะครับ เขาเคลื่อนที่โดยการหมุน แบบทวนเข็มนาฬิกานะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจนะนะถ้าผมพูดบอกว่าวนขวาวนซ้ายบางคนแบบเอ้ยซ้ายไหนขวาไหนงงไปหมดเลยนะครับบางทีบอกยกมือซ้ายยกมือขวายังยกสลับกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆอย่างนี้ครับคือเดินทวนเข็มนะทุกเราทุกคนคุ้นเคยกับนาฬิกาเรารู้อยู่แล้วเข็มนาฬิกาเดินไปทางไหนถ้าบอกเดินทวนเข็มก็หมุนกลับนั่นเองนะครับฉะนั้น แปดดวงนี้นะดาวแปดดวงนี้เดินแบบทวนเข็มครับแล้วก็ ไปต่อครับเลขที่เหลือนะก็คือหมายเลขแปดครับหรือว่าราหูที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะจริงๆมันก็คือเงาของโลกเรานั่นเองนะครับหรือว่าเป็นโลกของเรานั่นแหละนะครับ ราหูเนี่ยใช้เวลาในการเคลื่อนที่แต่ละช่องราศีนะครับที่หนึ่งปีหกเดือน นะครับตรงนี้ เป็นการเดินแบบตามเข็มครับ สุดท้ายครับคือหมายเลขเก้าดาวเนปจูน ใช้เวลาเคลื่อนที่แต่ละช่องราศีหกสิบวันครับเดินแบบตามเข็ม เช่นเดียวกันสรุปก็คือทวนเข็มมีแปดดวงคือศูนย์ถึงเจ็ดตามเข็มมีสองดวงคือแปดกับเก้าทั้งหมดก็เป็นดาวสิบดวงที่มีผลกับ ชีวิตของเรา หรือมีผลกับบาร์โค้ดชีวิตของเราอันนี้คือดาวโคจรพอเข้าใจแบบนี้แล้วครับผมมีตัวอย่างให้ดูครับผมก็เอาตัวอย่างของ ดวงเมืองหรือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละนะ วงในสุดนะครับที่เป็นสีเทาๆนะครับมีตัวเลขทั้งหมดสิบตัว คือบาร์โค้ดชีวิตของกรุงเทพครับหรือบาร์โค้ดชีวิตของประเทศไทย เราอาจจะเคยได้ยินเวลาเราฟังข่าวหรืออะไรเงี้ยที่มีโหรหรือมีหมอดูมาพูดนะครับดวงเมืองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาจากตรงนี้แหละนะครับ ส่วนสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันในคลิปคลิปนี้นะครับก็คือเราจะโฟกัสกันไปที่ดาวโคจรครับซึ่งอยู่ในวงนอกสุดนะครับที่เป็นกรอบสีแดงเนี่ยครับสังเกตดูนะครับวงนอกสุดเนี่ยจะมีตัวเลขทั้งหมดสิบตัวเช่นเดียวกันครับเลขหนึ่งอยู่ที่ตำแหน่ง เก้านาฬิกาเห็นไหมครับเลขสองอยู่ที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเลขสามอยู่ที่ตำแหน่ง แปดนาฬิกาเลขสี่อยู่ที่ตำแหน่ง เก้านาฬิกาเลขห้าอยู่ที่ตำแหน่ง สองนาฬิกาเลขหก อยู่ที่ตำแหน่ง แปดนาฬิกาเลขเจ็ดอยู่ที่ตำแหน่ง สามนาฬิกาเลขแปดอยู่ที่ตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกา เลขเก้าอยู่ที่ตำแหน่งแปดนาฬิกาและสุดท้ายเลขศูนย์ครับอยู่ที่ตำแหน่งสิบสองนาฬิกา ตำแหน่งของดาวโคจรทั้งสิบดวงนี้เนี่ยได้มาจากการระบุวันที่ วันเดือนปีครับ ตัวอย่างที่เห็นเนี่ยคือดาวโคจรของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้ดาวโคจรแบบนี้ ทีนี้ที่ผมบอกไปว่าความเฮง ความซวยมันเกิดจากดาวโคจรซึ่ง เมื่อกี้นี้เราได้รู้ไปแล้วว่าดาวโคจรนั้นเนี่ยดาวแต่ละดวงใช้เวลาในการเคลื่อนที่นานแค่ไหนนะครับผมก็จะลองเอาดาวมาเคลื่อนที่ให้ดูว่าเวลาเคลื่อนที่เคลื่อนที่ยังไงที่บอกว่าทวนเข็มทวนยังไงนะครับเรามา ยกตัวอย่างเรามาดูกันสักหนึ่งดวงนะครับเริ่มต้นนะก็คือดูที่ดวงอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับเอาเฉพาะผมก็ตัดดวงอื่นออกหมดเลยนะครับก็เหลือแต่แค่อาทิตย์อย่างเดียวเวลาอาทิตย์โคจรเอาโคจรแบบนี้ครับ เริ่มต้นนะครับอาทิตย์อยู่ตรงตำแหน่งนี้ก่อน ข้างในช่องข้างในเราเรียกว่าบาร์โค้ดชีวิตของเราถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมขอให้อนุญาตขออนุญาตให้ย้อนไปดูที่คลิปที่ชื่อว่าบาร์โค้ดชีวิตคืออะไรนะครับอันนั้นก็จะเข้าใจข้างในวงข้างในมากขึ้น หนึ่งเจอกับสองอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดคู่หนึ่ง สองนะซึ่งถ้าเราแปลความหมายมันก็จะมีความหมายออกมาครับว่าคู่หนึ่ง สองแปลว่าอะไรเป็นคู่แปรปรวนเป็นอารมณ์ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายหรือว่ามีความอารมณ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือความหมายของคู่เลขนั่นเองนะเรียกว่าความหมายของบาร์โค้ดชีวิตนะครับอ่าแล้วเวลาดาวมันโคจรนะครับมันก็จะเคลื่อนที่แบบนี้ครับเห็นไหมครับเลขหนึ่งก็เคลื่อนที่มามาอยู่ในช่องนี้มีดาวอะไรข้างในไหมครับไม่มีนะครับพอไม่มีก็ไม่มีการกระทบกันนะครับก็เคลื่อนผ่านไปนะครับมาอยู่ในช่องอุปสรรคนะถึงแม้จะไม่มีดาวแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องราวอะไรเลยนะครับนะมันก็จะมีเรื่องราว เฉพาะ ในแต่ละช่องอยู่ดีนะซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้มาพูดในคลิปนี้นะผมก็จะอธิบายให้เข้าใจหลักการเฉยๆนะส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ยก็สามารถมาเรียนกันได้นะในคอร์สเรียนนะครับหรือว่าใช้แอปพลิเคชันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะครับสามารถที่จะอ่านได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเรียนก็อ่านรู้เรื่องได้นะครับเอาไปใช้ในการวางแผนดาวเคลื่อนที่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับก็เลื่อนมาสามสิบวันขยับทีนึงสามสิบวันขยับทีนึงสามสิบวันขยับทีนึงแบบนี้อ่าพอมาขยับช่องนี้เจอเลขครับนะคือเจอดาวในบาร์โค้ดชีวิตตัวเองนะก็จะเป็นเลขหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งห้าก็เป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วงนี้คุณก็จะเฮงหน่อยคือผู้ใหญ่ก็ให้ความเอ็นดูให้งานให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งเจ็ดคุณจะเป็นคนที่ไฟแรงนะช่วงนี้คุณกระตือรือร้นอยากทำนั่นอยากทำนี่อยู่เฉยไม่ได้นะเหมือนกับเข้าทางเลยทั้งผู้ใหญ่ให้งานมาตัวเราก็แบบกระตือรือร้นอะไรเงี้ยนะเห็นไหมเราก็จะแปลแบบนี้ได้นะครับ ขยับต่อครับมาการงานไม่มีเลขมาโชคลาภไม่มีเลขนะครับอ่าก็ค่อยไปดูพอมาถึงช่องนี้ครับความเสียหายปึ้งเข้ามาเจออะไรครับเจอหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดนะครับพอเจอแบบนี้ก็ไปแปลครับหนึ่ง สี่แปลว่าอะไรหนึ่ง สี่เป็นคู่ฉลาดหลักแหลมนะครับช่วงนี้มีปฏิภาณไหวพริบดีนะหัวคิด ใสเลยนะคำนวณอะไรวิเคราะห์อะไรได้ดีนะหนึ่ง หกคือนักวางแผนเนี่ยก็จะมองอนาคตอยากทำอะไรเพื่ออนาคตอยากวางแผนชีวิตให้มั่นคงนะมีความรอบคอบในการใช้เงินอย่างเงี้ยนะครับหนึ่ง แปดแปลว่าคำคุณไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังนิดนึงนะครับก็ช่วยใครหรือว่าไปทำดีอะไรกับใครเนี่ยมักจะไม่ได้รับผลดีตอบแทนเผลอๆต้องระวังครับเลขคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่บอกถึงความซวยนะหมายถึงคนใกล้ชิดหรือคนที่คุณไว้ใจหรือคุณที่คนที่คุณรักเนี่ยนะครับหักหลังคุณครับนะในชีวิตจริงๆเรามีไหมเรื่องแบบนี้มีนะใครไม่มีเนี่ยใครไม่เจอเนี่ยถือว่าดีแล้วโชคดีนะครับผมก็อนุโมทนาดีใจด้วยนะครับแต่ว่าใครเคยเจอนะครับก็ต้องเป็นบททดสอบของชีวิตนั่นเองนะครับแบบนี้พอเรารู้แบบนี้เราจะ สามารถรู้อย่างครับว่า ถ้ารู้ช่วงเวลาไม่ดีไม่ดีนานแค่ไหนรู้แล้วเห็นไหมถ้ารู้ช่วงเวลาดีดีเมื่อไหร่ก็รู้แล้วเห็นไหมเนี่ยแหละครับ กุญแจลับหรือว่าความลับของการไขความลับว่าเราจะเฮงหรือเราจะซวยตอนไหนนะครับนะ เดินต่อครับเดินมาตรงนี้เจอหนึ่ง หนึ่งนะครับเป็นคู่แข่งขันช่วงนี้คุณจะ active นะครับอยากที่จะทำอะไรเป็นที่จดจำอยากให้คนเนี่ยรู้จักคุณอย่างเงี้ยนะครับมาตรงนี้ครับมีหนึ่ง สามกับหนึ่ง เก้านะครับเพราะว่ามีสามกับเก้าอยู่เดิม หนึ่ง สามอันนี้เป็นคู่ lucky number นะครับหรือว่าในทางตำราเนี่ยก็เป็นคู่ศัตรูกันด้วยนะครับอันนี้ถือว่าซวย สุดๆนะแต่ว่าหนึ่ง เก้าเป็นคู่เกียรติยศนะครับบางทีความซวยอาจจะโด่งดังนะครับก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นคู่โดดเด่นเด่นดังอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีแหละนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละคนนั่นเองนะครับมาต่อครับหนึ่งมันเดินมาแบบนี้ครับก็เดินมาเจอหนึ่ง ศูนย์ครับนะหนึ่ง ศูนย์ก็แปลว่าปิดทองหลังพระทำดีไม่มีใครเห็นนะครับทำดีไม่ได้ดีนะครับมีหลายคนนะครับบางทีชอบมาบ่นใน Facebook หรือว่ามาตัดพ้อนะบางทีเขียนเป็นชื่อโปรไฟล์ตัวเองเลยแบบนี้ไม่แนะนำไม่อยากให้ทำเลยนะครับ ตัวเราต้องรักตัวเราก่อนครับถ้าเรารักเรารักตัวเองนะครับแล้วก็ให้เกียรติตัวเองนะครับเราก็จะได้รับการให้เกียรตินะหรือว่าได้รับความรักจากคนอื่นด้วยนะครับถ้าแม้แต่ตัวเองเรายังไม่รักตัวเราเองเลยแล้วจะไปหวังให้ใครมารักเราครับจริงไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการโคจรหรือการเคลื่อนที่ของดาวเห็นไหมครับว่า แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีเลขอะไรซ้ำกันในบาร์โค้ดของคุณนะครับแต่คุณก็มีโอกาสที่จะเจอเลขดาวโคจรมาเจอกับบาร์โค้ดชีวิตแล้วเกิดเป็นความหมายคู่เลขต่างๆทั้งหมดครบเลยนะครับตรงเนี้ย มันก็จะมาสอดคล้องกับที่ผมบอกไปว่าดาวอาทิตย์เคลื่อนที่ทุกๆสามสิบวันก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่องไหนในบาร์โค้ดชีวิตคุณมีเลขอะไรมันก็จะมาเจอกันแบบนี้นะครับนี่คือเฉพาะดาวดวงเดียวแต่อย่าลืมว่าเราเกิดในระบบสุริยะจักรวาลซึ่งมีดาวทั้งหมดสิบดวงอ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีดวงอื่นๆด้วยอย่างหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองเนี่ยก็จะเหมือนหมายเลขหนึ่งเลยแต่หมายเลขสองเนี่ยจะเดินเป็นวงกลมแบบหมายเลขหนึ่งเนี่ยซ้ำกันทั้งหมดสิบสองครั้ง ก็คือเดือนละครั้งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเลขสองมันถึงเเจอบ่อยนะย้ายบ่อยนะเพราะว่าสองย้ายหกสิบชั่วโมงครั้ง ก็เลยเป็นดาวที่ย้ายบ่อยที่สุดนะครับขยับบ่อยที่สุดนั่นเองนะครับ พอเข้าใจแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะเข้าใจแล้วครับว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงเราก็จะเจอหนึ่งศูนย์จนถึงหนึ่งเก้าเห็นไหมครับนะมันหมุนแบบนี้คุณก็เจอครบแหละหนึ่งศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า คุณเจอหมดนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยฉันใช้เบอร์มือถือไม่มีเลขแบบนี้ฉันไม่เจอไม่จริงอันนั้นคือไม่รู้ไม่จริงนะรู้แค่เบอร์มือถือนั่นคือยังเป็นความรู้ที่ยังไม่ครบถ้วนนะถ้ารู้ครบถ้วนต้องรู้ดาวโคจรแบบนี้นะครับแล้วจะรู้เลยว่าใช้เบอร์มือถืออะไรก็ไม่รอดหรอกครับนะก็จะต้องเจอหมดอยู่ดีนะครับ ต่อไปหมายเลขสามดาวอังคารครับขยับทุกๆสี่สิบห้าวันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในหนึ่งปีเนี่ยเราอาจจะเจอครึ่งหนึ่งนะแต่ปีหน้าเราก็จะไปเจออีกครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับมันเดินอันนี้ผมเอาตัวอย่างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้ดูนะว่าเดินแบบนี้และขยับออกวันไหนถึงเวลาไหนถามว่ารู้ได้ยังไงก็ไปเปิดพวกปฏิทินร้อยปีที่เขาขายทั่วไปนะแต่ว่าถ้าไม่อยากซื้อซื้อแล้วดูไม่เป็นง่ายกว่านั้นครับใช้แอปซินแสบาร์โค้ดชีวิตนั่นเองนะครับ หมายเลขสี่ดาวพุธครับเดินทุกๆสามสิบวันเพราะฉะนั้นในหนึ่งปีก็เดินครบทุกช่องเลยนะครับเพราะว่าช่องละสามสิบวันมีสิบสองช่องก็สามร้อยหกสิบวันหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันแสดงว่าเดินครบแน่นอนนะครับแบบนี้นะต่อไปหมายเลขห้าครับคือดาวพฤหัสหนึ่งปีอ้าวแต่ทำไมนี่มันขยับไปขยับมาสามครั้งนะก็เผอิญว่าปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเป็นปีที่ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่เข้าจังหวะหัวโค้งนะเข้าจังหวะหัวโค้งแปลว่าอะไรคือดาวอ่ะมันไม่ได้วิ่งอยู่ถ้าเป็นรถเนี่ยคือมันไม่ได้วิ่งในเลนเดียวกันมันวิ่งกันคนละเลนนะเหมือนเหมือนนักนักวิ่งที่วิ่งวิ่งแข่งกันน่ะนะเวลาเราดูโอลิมปิกเห็นไหมนักวิ่งวิ่งแข่งเขาไม่ได้วิ่งเลนเดียวกันใช่ไหมเพราะว่าวิ่งเลนเดียวกันเวลาแซงกันก็ชนกันตายห่าพอดี <laughs> นะเขาต้องวิ่งคนละเลนพอวิ่งคนละเลนกันเนี่ยเวลามองไปเนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะโค้งที่เหมือนอยู่ข้างหน้าบางทีก็เหมือนอยู่ข้างหลังนะเพราะว่าแต่ละคนหรือแต่ละดาวเคลื่อนที่ไม่เท่ากันความเร็วมันไม่เท่ากันนะเอิญปีนี้มันก็เลยมีการเดินถ้าภาษาตำราเขาเรียกเดินวิปริตนะแต่ว่าจริงๆหลักการก็คืออย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้มันแค่เข้าจังหวะหัวโค้งนะมันก็เลยทำให้เกิดการมองเห็นว่ามันเดินถอยหลังนะครับนะแต่โดยปกติก็จะหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสเจอห้าใน ให้ครบเนี่ย ตั้งแต่ห้าสิบถึงห้าสิบเก้าเนี่ยในทุกๆสิบสองปีคือยังไงก็เจอครบนะครับ เลขหกครับอันนี้เจอครบแน่นอนนะครับเพราะว่าหกเดินแบบนี้สามสิบวันเหมือนเลขหนึ่งกับเหมือนเลขสี่เนี่ยยังไงยังไงคุณก็เจอหกสิบจนถึงหกสิบเก้าครบนะครับ ต่อไปเลขเจ็ดครับดาวเสาร์นะสองปีครึ่ง อันนี้นานหน่อยกว่าจะเจอครบเจ็ดสิบจนถึงเจ็ดสิบเก้าเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ในช่วงชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะครับสามสิบปี สามสิบปีมาจากไหนก็นี่ไงเดินครบหนึ่งรอบคือสิบสองปีสองปีครึ่งแสดงว่ายี่สิบสี่นะยี่สิบสี่บวกสิบสองเป็นสามสิบเห็นไหมทันไหมคิดเลขทันไหมนะก็สามสิบปีก็สามสิบปีก็จะ ครบรอบนั่นเองนะครับแบบนี้เจ็ดสิบจนถึงเจ็ดสิบเก้าเห็นไหมครับยังไม่มีเบอร์ไหนรอดเลยนะครับยังไงเราก็ต้องเจอหมดนะครับแปดครับ หนึ่งปีครึ่ง หนึ่งปีครึ่งก็คือทุกๆสิบแปดปีคุณจะต้องเจอครบละระหว่างแปดสิบไปจนถึงแปดสิบเก้าใช่ไหมหนึ่งปี ก็คือรอบหนึ่งสิบสองปีครึ่งปีรอบหนึ่งก็คือหกปีเพราะฉะนั้นสิบสองบวกหกก็เป็นสิบแปดนั่นเองงั้นทุกๆสิบแปดปีเราเจอครบหมดตั้งแต่แปดสิบจนถึงแปดสิบเก้านะครับเลขเก้าครับ หกสิบวันอ่างั้น หนึ่งปีเนี่ยจะเจอครึ่งหนึ่ง อีกหนึ่งปีจะไปเจออีกครึ่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ดูว่าเก้าสิบจนถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยยังไงยังไงก็เจอครบนะกระทบกันเนี่ยเจอกันครบแน่นอนนะครับนะ สุดท้ายครับเลข ศูนย์ครับ ดาวมฤตยูหรือว่าดาวยูเรนัสนะครับเจ็ดปีจะขยับหนึ่งช่องนะครับโอเคมันก็มีจังหวะหัวโค้งอย่างที่บอกนะมันก็จะมีขยับไปขยับมาบ้างนะแต่ว่ามันจะอยู่นานเจ็ดปีแปลว่ากว่าจะเจอศูนย์ ศูนย์จนถึงศูนย์ เก้าต้องใช้เวลาประมาณแปดสิบสี่ปีบางคนบอกโอ้ยโล่งใจไม่เจอไม่จริงเพราะอย่าลืมตั้งแต่เลขหนึ่งมาจนถึงเลขเก้าเจอไปยังเจอไปแล้วเจอหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วแค่ไม่ได้เจอศูนย์ ศูนย์เท่านั้นเองคือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่นานจนเจอศูนย์ ศูนย์ แต่ยังไงยังไงตอนเกิดมาก็เจอไปแล้วรอบหนึ่งนะครับศูนย์ ศูนย์นะถูกไหมเพราะว่าข้างนอกกับข้างในมันจะอยู่ช่องเดียวกันคือตั้งแต่คุณสูดลมหายใจแรกอ่ะแล้วคุณมีชีวิตต่อเนี่ยยังไงคุณเจอไปแล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะเจอสั้นเจอยาว แล้วแต่ ว่าตอนที่เกิดเนี่ยศูนย์มันเพิ่งย้ายเข้ามาหรือเปล่าถ้าคุณเกิดตอนที่ศูนย์เพิ่งย้ายเข้ามาคุณอาจจะเจอยาวเจ็ดปีเลยก็ได้แต่บางคนเกิดตอนศูนย์กำลังจะออกแล้วมันก็อาจจะเจอได้ตั้งแต่หนึ่งวันนะ น้อยที่สุดก็คือหนึ่งวันนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเกิดเมื่อไหร่นั่นเองนะครับแบบนี้พอเห็นภาพและเข้าใจการโคจรของดาวมากขึ้นไหมครับนี่คือกุญแจสำคัญนะครับที่จะบอกเรื่องราวในชีวิตของเรานั่นเองครับทำให้เรารู้ได้ว่าเราจะเฮงเมื่อไหร่เฮงนานแค่ไหนซวยเมื่อไหร่และซวยไปอีกนานแค่ไหนนะครับ เรื่องราวในชีวิตของเรานะครับก็เกิดจากนี่แหละครับ บาร์โค้ดชีวิตของเรา เราต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตเราก่อนรู้เพื่ออะไรครับรู้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตัวรับสัญญาณในแต่ละอย่างของเราอะเลขอะไรมันอยู่ช่องไหน และมันมากระทบกับดาวโคจร ที่มันหมุนอยู่ณปัจจุบันเนี้ยว่าดาวโคจรดวงเนี้ยมันอยู่ช่องไหน เวลามันมาเจอกับบาร์โค้ดชีวิตเราจะได้รู้ว่ามันมากระทบกันเป็นคู่เลข อะไรบ้างนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตของเราครับและถ้าเกิดสมมุติว่าอยากรู้โดยที่ไม่ต้องเรียนหรืออยากรู้โดยที่ ขอรู้เลยได้ไหมนะไม่มีเวลาขอเสพข้อมูลอย่างเดียวเลยนะครับก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับสามารถสแกน คิว อาร์ นี้นะครับหรือว่า add LINE แอดนะเพิ่มเพื่อนนะ at Galaxy Consult แล้วกดที่ปุ่มซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับคุณก็จะสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี สามสิบ วันผมใช้คำว่าเริ่มต้นแสดงว่าเมื่อคุณใช้ครบแล้วคุณสามารถที่จะทำตามเงื่อนไขของแอปแล้วก็ใช้งานต่อได้นะเงื่อนไขง่ายมากคือคุณก็ช่วยเพื่อนของคุณเนี่ยให้เขาได้ใช้ฟรี สามสิบ วันเหมือนกันคุณเองเนี่ยก็จะได้วันเพิ่มส่วนเพื่อนก็ได้ใช้ฟรีเห็นไหมครับไม่มีการเสียเงินไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าแลกเข้าใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่เราทำขึ้นมานะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ส่งต่อความดีและเราก็เชื่อว่าผลบุญแห่งการทำความดีเนี่ยจะช่วยปกป้องคุ้มครองนะให้เราเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรที่ร้ายๆมาเนี่ยถ้ามันเบาก็กลายเป็นหายไปเลยถ้ามันหนักก็ เบาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับใครนะครับที่ฟังแล้วนะแล้วชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าเออเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากนะและน่าสนใจเรามีคอร์สอีกมากมายเลยนะครับสามารถที่จะกดดูในเมนูได้เหมือนกันก็กดดูคอร์สเรียนสดแล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์นะครับมีคอร์สเยอะแยะเลยตั้งแต่บาร์โค้ดชีวิตศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าออกแบบเบอร์มือถือออกแบบทะเบียนรถ คอร์สบาร์โค้ดชีวิต เพื่อความรักหรือว่า for love นะครับคอร์สออกแบบลายเซ็นนะครับคอร์สฮวงจุ้ยประจำตัวนะครับทั้งหมดนี้นะครับเกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งนั้นเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราให้ความสำคัญกับตัวของเราเองถ้าเรา รู้ข้อดีข้อเสียในตัวเองเราก็ไม่จำเป็นจะต้องลองผิดครับแต่ว่าทำถูกตั้งแต่เริ่มต้นไปจนตอนจบนะหรือว่าจนสำเร็จได้เลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ มีมีมีความพอแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของความสุขเรื่องของความรักอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นคนที่พร้อมแบ่งปันครับเพราะนั่นคือคนที่เราอยากที่จะให้คนอื่นๆเนี่ย เหมือนเราหรือว่า พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะในแบบที่เราเคยทำได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากที่จะแบ่งปันนะครับแล้วก็ เชื่อว่าการทำความดีนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้ผลตอบแทนดีๆกลับมาอย่างแน่นอนนะครับถ้าชอบความรู้นะครับหรือว่าชอบคลิปที่มานำเสนอแบบนี้นะครับไม่ต้องเกรงใจครับกดติดตามนะครับหรือว่า subscribe ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปนะครับผมแนะนำให้กดกระดิ่งไว้ครับเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ